สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่วัดโสธรนิมิตรตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แรกที่เราเห็นจะเป็นองค์พญานาคเก้าเศียรนะครับ ซึ่งทางวัดกำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จดี จุดต่อไปจะเป็นวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ วิหารนี้จะอยู่ใกล้กับทางเข้าเลยนะครับซ้ายขวาจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ บริเวณบันไดตรงทางขึ้นนะครับ เห็นได้ว่าจะเป็นองค์พญานาคสีเขียวสองตนนะครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบ วัดนี้นะครับ สร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ พื้นที่โดยประมาณแปดไร่สองงานสามสิบเอ็ดตารางวา ภายในวิหารก็กราบสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นองค์เทพทันใจ นี้จะเป็นสถาบันพลังจิตานุภาพนะครับฝึกสมาธิกัน อันนี้เป็นอุโบสถนะครับของทางวัดซึ่งจะอยู่ชั้นที่สอง เห็นได้ว่าเป็นใบเสมาแบบเดี่ยว วางคู่กับลูกนิมิตนะครับ ทางขึ้นซ้ายขวาจะเป็นองค์พญานาคสองตน ล้อมรอบอุโบสถหลังนี้นะครับ ใบเสมาจะเป็นใบเสมาแบบเดี่ยว ครับก็บรรยากาศก็ร่มเย็นมีต้นไม้เยอะนะครับ ไปเป็นวังบาดาลนะครับ วัดนี้ถือว่าเป็นคำชะโนดแห่งเมืองสมุทรปราการนะครับ ภายในก็มีรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็จะมีพญานาค สีตระกูลนะครับสีเขียวสีดำสีทองสีลุงนะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรได้ บูชาบายศรีสู่ขวัญนะครับ ก็จะมีคูน้ำโดยรอบ ให้อาหารปลานะครับด้านนี้จะเป็นถ้ำลอดผ่านนะครับจะเป็นน้ำตกจำลองถ้ำจำลอง เราก็เดินลอด ผ่านถ้ำนี้สักการะขอพรได้หนึ่งข้อนะครับ แล้วก็เดินผ่านออกไป ครับมีองค์พญานาคหลายตระกูล ทีนี้ข้างๆถ้ำก็จะเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานข้ามพ้นอุปสรรคและปัญหาทั้งปวงนะครับ เดินขึ้นลงสะพานนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ